วันนี้ให้มาดูประตูวัวนะครับ ประตูวัวซึ่ง หรือประตูหนึ่งของเรานี่แหละ นะครับวัว เราก็เอารูปเอา รูปปั้นวัวมา ตั้งไว้นะครับบนหัวเสานะครับ บนหัวเสาก็เป็นสง่าราศีดีวัวก็จะ เวลาเข้ามาปุ๊บบอกประตูนี้เขาก็จะมาคนส่งอาหารก็จะมาหยุดจอดตรงนี้จอดรอ เราก็จะมาเปิดประตูให้ นะครับเปิดประตูให้ นะครับเปิดประตูให้ นะครับเปิดประตูให้เราก็ ทางนี้ก็ วัวมีอยู่สองตัวนะครับมีวัวอยู่สองตัวแต่เจ้าวัวตัวนี้ไม่รู้ว่าไปโดนใครมาฟาดซะ เขาหักไป นะครับเขาหักไป นะครับเขาหักไป นะครับแต่ว่าก็เป็นสง่าราศีของวัวนั่นแหละ นะครับเป็นสง่า ราศีของวัวนั่นแหละนะครับ ก็ พระ จะเดินมาทางซอยนี้นะครับไปซอยหน้าบ้านเดินขากาขามาเนี่ยไปผ่านประตูหนึ่งนะครับผ่านประตูสองนะครับตรงนี้แล้วก็อ้อมไปเข้าหมู่บ้านแล้วก็อ้อมมา ทางนี้แล้วก็มาทะลุตรงซอยนี้นะครับ เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วสวยงามนะครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วสวยงามแต่ว่า บางต้นไม้นะครับบางต้น ต้นไม้นะครับ ผ่านประตูนี้แล้วก็มาออกประตู ใหญ่หน้าบ้านนี่ละ ออกประตู นะครับมาชนประตูวัวนี่แหละ โอเคนะครับโอเคนะครับ <laughs> ก็ให้ได้ดูกันนะครับให้ได้ดูกัน ว่าบ้านเรานี่มันเนื้อที่มันก็ ถ้า มันก็สง่าดีนะครับวัวตัวนี้ก็เป็นวัวพันธุ์บราหมันนะครับเป็นวัวพันธุ์บราหมันกำลังเนื้อกำลังดีทีเดียวนะครับเนื้อกำลังดีทีเดียว นะครับสาธุสาธุนะสาธุสาธุ ก็เห็นวัวแล้วก็ เราก็นึกว่าถ้าเราเลี้ยงต่อไปนี่มันก็ จะดีนะเราเลี้ยงต่อไปเนี่ยมันก็จะดี นะครับแต่ว่าเรา อายุมันเท่าแล้วนะครับอายุมันเท่าแล้ว นะครับอายุมันเท่าแล้ว มันไม่สามารถที่จะเลี้ยงต่อไปได้แล้ว นะครับ โอ้ญาติธรรม ดีมากที่ได้ ที่ตักบาตรเสร็จยังไม่ลืมเราขับรถมาบอกเราว่าพระไปแล้ว นะครับพระไปแล้ว นะครับ <laughs> เขารู้เลยว่าเราตื่นไม่ทันแน่ลุกมาไม่ทันแน่ๆ นะครับลุกมาไม่ทันแน่ๆเขาก็เลยขับรถมาบอกโอ้ดีมากดีมาก นะครับขับรถมาบอกดีมากเลย นะครับก็ขอลงคลิปแค่นี้นะครับสาธุสาธุ